أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله.
اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل علينا برسول الأمين وأنزل على رسولنا بالقرآن الحكيم وهدانا إلى صراط مستقيم. صلوات الله وسلامه على نبينا ورسولنا سيدنا محمد الصادق الأمين المرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
พี่น้องศรัทธาชนที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน วันนี้เราและท่านทั้งหลาย ได้รับโอกาสจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ได้มาร่วมกันทำอิบาดะห์ เป็นศาสนกิจในรูปแบบของศอลาตุลญุมอะห์หรือการละหมาดวันศุกร์โดยพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่ง ผมขอเตือนตนเองและเตือนพวกเราทุกคนให้ตั้งมั่นอยู่ในการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนในฐานะที่เป็นมุมินจะต้องพึงปฏิบัติ ก็เรียนท่านที่เคารพครับว่าการตักวาต่ออัลลอฮ์นั้นทำไม่ยาก เพียงแต่เราทำสองเรื่องพร้อมๆกัน ตาม technical term ที่หลักการศาสนาได้กำหนดไว้ ก็คืออิมติซาลุลอาวามิร นะปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ และสองวะจติบะวะจตินาบุนนาวาฮีห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามโดยสิ้นเชิง เมื่อเราทำได้ทั้งสองเรื่องนี้แล้ว ก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งจากมุตตะกีนผู้ที่มีการตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ การตักวาต่ออัลลอฮ์นั้นผู้ใดทำมากผู้ใดมีมากกว่าคนนั้นก็มีเกียรติสูงในทัศนะของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติไว้ในอัลกุรอานคัมภีร์ของพระองค์ว่าอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุมแท้จริงผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่ของพวกท่านทั้งหลาย ในทัศนะของอัลลอฮ์ก็คือผู้ที่มีการตักวามากกว่า พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ และผู้ใดก็ตามที่ตักวาต่ออัลลอฮ์แล้ว หากแม้แม้นว่าเขามีปัญหาอุปสรรคในชีวิต อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะประทานทางออกให้กับเขา เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ในอัลกุรอานคัมภีร์ของพระองค์ว่า วะมัยยะตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจาและผู้ใดก็ตามที่ตักวามีจิตภักดีเชื่อมั่นยำเกรงในอัลลอฮ์อย่างจริงจังแล้ว พระองค์ก็จะทรงประทานทางออกให้กับเขาเสมอ คนที่ตักวาต่ออัลลอฮ์นั้นจะมี exit หรือมี solution ในการที่จะออกจากปัญหาได้ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อัลลอฮ์จะให้การช่วยเหลือ พี่น้องครับวันนี้นอกเหนือจากพวกเรามาทำการละหมาดวันศุกร์แล้ว เราก็ได้เห็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนสติพวกเรา ว่าวันนี้พี่น้องของพวกเราได้จากพวกเราไปสองชีวิตสองท่านด้วยกันกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อไปสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ ในขณะเดียวกันครับเราก็จะต้องเดินตามบุคคลทั้งสองนี้ไปในวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าอีก กี่วันข้างหน้าก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะต้องคำนึงอยู่ตลอดเวลาว่า เรื่องของอายันเรื่องของวาระนั้นไม่มีใครที่จะรู้ล่วงหน้านอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศสิทธิ์ไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์ยูนุสอายะห์ที่สี่สิบเก้าว่าลิกุลลิอุมมะตินอะญัลุนอิซาจาอะอะญัลุฮุมฟะลายัสตะคิรูนะซาอะตัวะลายัสตักดิมูน ซึ่งมี มีความหมายว่า ทุกๆประชาชาตินะ ก็จะมีอาญัลมีวาระ และเมื่อใดก็ตามที่อาญัลหรือวาระของเขามาถึงจะไม่มีใครทำให้ ช้าหรือทำให้เร็วได้แม้แต่นาทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้อัลลอฮ์ยังไม่เอาชีวิตเรา อัลลอฮ์ยังให้โอกาสเราในการทำความดี อาจจะต้องนึกว่าที่อัลลอฮ์ยังไม่เอาเราไปวันนี้เนี่ยเพราะเรายังทำความดีน้อยพระองค์ก็เลยเปิดโอกาสให้เราได้ทำความดีให้มากขึ้นหรือในขณะเดียวกันเราก็อาจจะสำนึกว่าเราได้ทำความผิดไว้มากเรายังไม่ได้เตาบะห์ยังไม่ได้สารภาพผิดกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จึงให้โอกาสเราในเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตนั้นเพื่อจะได้เตาบะห์จะได้สารภาพผิดต่ออัลลอฮ์และในขณะเดียวกันเราก็จะได้ทำความดีให้มากขึ้น พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ หน้าที่ของพวกเรา คนที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อทราบถึงความ สูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการตายไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่สูญหายไป สิ่งที่เราและทั้งทั้งหลายควรจะกล่าว ก็คือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกได้สอนไว้ว่าอัลลซีนะอิซาอัศาบะตุฮุมมุซีบะฮ์กอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ความหมายก็คือบรรดาผู้ซึ่งมีใจอดทนเท่านั้น เมื่อภัยอันตรายมาเผชิญกับพวกเขา เข้าแล้วต่างก็คิดและกล่าวกันว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงพวกเราเป็นศิษย์ของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น และพระองค์จะทรงจัดการอย่างไรแก่เราได้ตามที่พระองค์ทรงมุ่งหมายทรงประสงค์ในโลกนี้และในอาคิเราะห์นู้นจะถูกกลับไปยังการสอบสวนของพระองค์นะอย่างแน่นอน และพระองค์จะทรงตอบแทนแก่พวกเขาแก่พวกเรา ในขณะเดียวกันครับในอายะห์ต่อไปคือซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดได้บัญญัติไว้ว่า อุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูน ซึ่งมีความหมายว่า พวกผู้อดทนนั่นแหละย่อมได้รับการอภัยโทษได้รับเมตตาธิคุณจากพระองค์จากองค์พระผู้อภิบาลแห่งพวกเขา และพวกนั้นก็ได้รับ การแนะนำไปสู่การกระทำอันถูกต้อง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีญาติพี่น้องเสียชีวิตหรือว่ามีภัยพิบัติสาธารณะเช่นโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะหรือว่าเราไปประสบสิ่งที่เป็นความสูญเสียเราก็ต้องกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แท้จริงเราทั้งหลายนั้นเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และแท้จริงพวกเราทุกคนนั้นจะต้องกลับคืนไปยังพระองค์ พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับก่อนที่เราจะพบกับวาระสุดท้ายของชีวิตทำอย่างไรที่เราจะได้บริหารชีวิตในดุนยาของเรานั้นให้สมบูรณ์ที่สุด เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเราไว้ได้สอนเราไว้ในอัลกุรอานของพระองค์ว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตะกุลลอฮ์ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน ศรัทธาชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงตักวาจงมีจิตภักดีเชื่อมั่นยำเกรงในอัลลอฮ์อย่างจริงจัง วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน และท่านทั้งหลายจงอย่าเพิ่งตายจนกว่าจะได้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบ การเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบนั้นทำอย่างไรครับ เราก็จะต้องศึกษาเรียนรู้ ว่าหน้าที่ของพวกเราก็คือว่าจะต้อง ยึดมั่นถือมั่นปฏิบัติในเรื่องหลักการสามหลักการด้วยกัน หนึ่งก็คือหลักการอีมานหลักการศรัทธา ที่มีหกประการ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการปฏิบัติที่เป็นรุกลอิสลามอีกห้าประการ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือรุกลอิห์ซานอีกหนึ่งประการ รุกลอีมานหลักการศรัทธานั้นคือเรื่องของการพัฒนา สติปัญญา สติปัญญาของเราสมองของเราต้องภักดีต่ออัลลอฮ์ต้องยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่มีมหิทธานุภาพเหนือเราเหนือระบบสุริยะจักรวาลเหนือระบบกาแล็กซี่ อัลลอฮ์ทรงสร้างมาทั้งหมด ตั้งแต่อาลัมอารวะห์โลกแห่งวิญญาณอาลัมอัจซามคือโลกดุนยานี้อาลัมบารซักในโลกหลังแห่งความตายและอาลัมอาคิเราะห์โลกสุดท้าย ทั้งสี่โลกเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกำหนดเป็นผู้ทรงผู้ทรงควบคุมระบบทั้งสิ้น ตอนนี้เมื่อสติปัญญาของเรายอมรับด้วยรุกลอีมานแล้ว เรือนร่างของเราก็ภักดีปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นหลักการอิสลามทั้งห้าประการให้ครบ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอิห์ซาน เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยนะครับสิบ หกประการเรื่องของสติปัญญา ห้าประการเรื่องของอวัยวะสรีระร่างกาย นะครับเป็นสิบเอ็ดแล้วก็อีกหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของจิตนั่นก็คืออิห์ซาน เราทุกคนที่ทำละหมาดหรือทำความดี เราจะทิ้งเรื่องอิห์ซานไม่ได้ อิห์ซานก็คือท่านนบีได้สอนไว้ว่าอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮุฟะอินลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮูยะรอกะ ซึ่งมีความหมายว่า ให้ท่านทำอิบาดะห์ถวายต่ออัลลอฮ์ เหมือนประหนึ่งท่านเห็นพระองค์ ซึ่งแน่นอนในขณะนี้เราไม่เห็นอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์เห็นเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าคนคิดว่าอัลลอฮ์เห็นเราอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์เราจะไม่กล้าทำความผิดแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในดุนยานี้เพราะคนส่วนใหญ่ลืมข้อนี้ ลืมเรื่องอิห์ซานนะลืมนึกว่าอัลลอฮ์นั้นเห็นเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามมีสำนึกว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำหรือแม้กระทั่งในความคิดของเราอัลลอฮ์ก็รู้ก็ขอให้เราและทั้งหลายนั้นได้เป็นผู้ที่สวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ วันนี้สิ่งที่เราและทั้งหลายยังมีโอกาสก็คือการแสวงหาเส้นทางแห่งกุศลเส้นทางแห่งความดีแต่ถ้าวาระสุดท้ายมาถึงแล้ว นะหรือว่าหลังชีวิตหลังจะตายไปแล้วเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ทำความดีอีกแล้ว ในโลกอาลัมวรซักก็ดีโลกอาคิเราะห์ก็ดีไม่มีโอกาสได้ทำอิบาดะห์ มีโอกาสทำอิบาดะห์แค่โลกดุนยานี้อย่างเดียว เราจะนิ่งนอนใจอยู่ทำไม ต้องรีบเร่งในการแสวงหาความดีให้มากที่สุด แล้วก็อยากจะเรียนพี่น้องครับว่าสิ่งที่เราแสวงหาสิ่งที่เราขวนขวายในเรื่องของทรัพย์สินสลิงคารมันเป็นสิ่งสมมุติสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นจีรังอมตะนิรันดร์กาลไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแห่งหนทั้งหลายในดุนยานี้เราไม่สามารถเอาไปได้แม้แต่น้อย แน่นอนที่สุดครับเมื่อวันแห่งความตายมาถึงทุกอย่างก็ไม่ได้ไปกับเราท่านนบีบอกว่าจะติดตามไปถึงหลุมฝังศพในสามประการ ประการที่หนึ่งทรัพย์สินประการที่สองก็คือพี่น้องลูกหลานประการที่สามก็คืออามันที่เขาทำไว้แต่ว่าสองสิ่งแรกเนี่ยมันจะกลับบ้าน ทรัพย์สินก็กลับไปบ้าน ลูกหลานพี่น้องก็กลับไปบ้านแต่ที่จะไปกับเขาจริงๆในเพียงสิ่งเดียวก็คืออามันสิ่งที่เขาได้ทำไว้ในดุนยานี้ อัลลอฮ์ได้สัญญาไว้แล้วว่า วะมันยามันมิสกอลซะเราะตินค็อยรอยะเราะห์ผู้ใดก็ตามทำความดีแม้แต่ธุลีหนึ่งเขาต้องได้รับผลกรรมแห่งความดีนั้น วะมันยามันมิสกอลซะเราะตินชัรรอยะเราะห์ผู้ใดทำความชั่วแม้แต่ธุลีหนึ่งเขาก็ต้องได้รับผลตอบแทนจากความชั่วที่เขาทำและทรัพย์สินทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายนั้นไม่มีประโยชน์ใดๆเลยนอกจากคนที่กลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อันยอมลายัมฟมาลุวะลาบานูนุนอิลลามันอัตัลลอฮ์บิกอลบิซะลีม เมื่อวันนั้นมาถึงวันแห่งความตายก็ดี วันที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในประดังมาชัดก็ดีในโลกอาคิเราะห์นั้น ทรัพย์สินและลูกหลาน นะไม่สามารถเป็นประโยชน์ใดๆแก่ท่านทั้งหลายได้เว้นแต่บุคคลที่หัวใจของเขากลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นขอให้เราและท่านทั้งหลายได้ยกระดับจิตของเราให้เป็นนัฟสุลมุตมะอินนะห์ไม่ได้เพียงแต่พูดแต่เราจะต้องปฏิบัติอัลอีมานุฮุอัลอามันท่านนบีได้สอนไว้ว่าความศรัทธานั้นอยู่ที่การปฏิบัติก็หวังว่าพวกเราทุกคนนั้นจะได้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบแล้วก็กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่พระองค์นั้นประทานการอภัยให้พระองค์นั้นมีความยินดีปรีดาปราโมทย์ที่จะต้อนรับพวกเราให้กลับไปอยู่ในฐานะเป็นบ่าวของพระองค์และได้พำนักอยู่ในสวงสวรรค์อันสันติโดยทั่วกันأقول قولي هذا وأستغفره فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين إنه الغفور الرحيم البر الكريم التواب الرحيم.
آمين يا الله. الله يا بقضائه ووفقنا على طاعتك أجمعين واغفر لنا كل المستغفرين الله العظيم أستغفر الله.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته كما قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم تقبل حسناتنا واغفر سيئاتنا وارفع درجتنا في عليين مع الأبرار اللهم إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم وفيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم فيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم فيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الصلاة رحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله.
เชิญยกมือยักษ์มาก่อนครับ صلاة على الميت.